สิบสี่นาฬิกา สิบสี่นาฬิกาตรงนะครับ อีก สิบห้า นาทีตลาด TFEX ภาคบ่ายจะเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามา TFEX อัปเดตกันนะครับ ในภาคบ่ายนี้แผนเราจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะที่ตามนะหลิวไปเมื่อเช้านี้นะครับอ่าโอเคเลยเดี๋ยวเรามาทบทวนแผนเมื่อเช้านี้นะครับ ในจอขวามือนะครับ ใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ก็คือการเปิดโดดนะครับ การเปิดโดดตรงนี้นะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ แล้วก็บอกว่ามันจะไปต่อนะครับ กรณีที่เปิดโดดเท่านั้นนะครับ เปิดโดดหรือเปิดบวกนะครับ ปรากฏว่าเขาเปิดบวกนะ ทุกคนก็ทำตามแผนไปแล้วนะ แล้วก็บอกแล้วว่านะครับ รูปทรงนี้นะครับ ศูนย์ A B C นะครับ เขาสามารถอยู่ได้ในช่วงนี้นะครับ เก้าเก้าแปด ถึง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับ เป็น normal zigzag นะครับ ถ้าเกิดทะลุเลยนี้ไปเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะครับ เขาจะกลายเป็น elongate zigzag ซึ่งขานี้ก็จะยาวขึ้นนะครับ แต่คราวนี้เราต้องให้เกียรติกับ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ด้วยนะครับ ตอนนี้เขาทะลุและเบรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame ใหญ่กันนะหน้าตาเขาจะเป็นยังไง จอซ้ายมือนะครับน้าหลิวขออนุญาตเปิดเป็น time frame day เลยนะครับ อ้าวสังเกตดีๆนะ ใน time frame day นะครับเขามีแนวต้านใหญ่อยู่นะครับเขามีแนวต้านใหญ่อยู่ที่ตรงนี้นะครับ หนึ่งศูนย์สามแปด นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะไปถึงได้ไม่ยากนะครับ นี่คือแนวนี้นะครับ แนวที่เคยเป็นแนวรับในอดีตนะครับ แนวต้านในอดีตนะครับ แนวต้านสำคัญ แนวรับสำคัญในอดีต ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นแนวต้านสำคัญในปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงใกล้ๆนี้นะครับ มันจะมีแนวต้านอะไร มีสัญญาณอะไรไหม เราจะทำยังไงดี ช่วงบ่ายนี้ก่อนที่มันจะเปิดนะครับ อย่าลืมว่าถ้าใครทำกำไรจาก TFEX หรือ Forex อะไรก็ได้ที่มี leverage ที่มี gearing สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ปล่อยเป็นขาดทุนนะครับ อืม หรือกำไรหดได้แต่ควรจะหดแค่เล็กน้อย อ่ะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูนะนาหลิวตีฟิโบนัชชีหาแนวต้านนะครับ แล้วก็มีแนวต้านใหญ่นะครับ ตอนนี้นะครับเขาทดสอบแนวต้านใหญ่ในระดับ time frame day เลยนะครับ อันนี้ปกติจะไม่เปิด time frame day นะ แต่วันนี้เรามาดูนิดหน่อยนะครับ ใน time frame day หนึ่งมี หนึ่งศูนย์สองสาม ทดสอบแล้วนะครับ ต้องระวังการย่อตัวนะครับ มีโอกาสย่อได้นะครับอ่าต้องให้เกียรติแนวต้านในระดับ day ด้วยนะ แล้วก็เป้าที่เขาควรจะไปถึงก็คือ หนึ่งศูนย์สามแปด ถึงตรงนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันอ่ะเพราะฉะนั้นเนี้ยสรุปนะครับ ผมมองเป้าตรงนี้ แต่ตอนนี้เจอแนวต้าน หนึ่งศูนย์สองสาม นะครับ แล้วก็เพิ่งผ่านแนวต้าน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ที่ หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง นะ หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง นะ จำกลมๆก็ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เพิ่งจะผ่านแนวต้านสำคัญมา เพราะฉะนั้นมองว่าบ่ายนี้นะครับ บ่ายนี้ถ้าเกิดอาการย่อเราอาจจะออกก่อนนะครับ คนที่จะลองตามนะครับ อาจจะลองพรุ่งนี้หรือรอตอนย่อลงมาจนสะเด็ดน้ำแล้วเคยเปิดลองใหม่ก็ได้นะครับ ภาพรวมยังเป็น bullish อยู่นะครับ ยังขึ้นไปได้อีกนะครับ ใน time frame day สังเกตไหมครับ ถ้าใน time frame เล็กเป็น elongate zigzag ในใน time frame day นะก็เป็น ศูนย์ A B C ได้ด้วยนะครับอ่าแล้ว C ของ time frame day เนี่ยก็เริ่มจากตรงนี้แหละครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ไปจนถึงนู่นเลยครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ใน time frame day ถ้าเป็น normal นะ ยังไม่เป็น elongate นะ ถ้าเป็น normal zigzag สามารถไปได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ เลยนะครับ มีโอกาสไปถึงตรงนั้นได้เลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องตามไปทีละขั้นนะ ตามตามไปทีละ step โอเค มาเตือนกันว่าบ่ายนี้นะครับ หนึ่งศูนย์สองสาม ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะ ต้องตัดสินใจสักหน่อยนะ เช่น ปิดครึ่งหนึ่ง ปิดหมดรอซื้อใหม่อ่ะแล้วแต่นะครับ แล้วแต่สไตล์ของอ่าคุณคุณเลยนะ เอาสไตล์ไหนก็ได้ เอาเป็นว่าอย่าให้ขาดทุนกันละกันนะ หรือจะทนห่อไปนะ เราสามารถทน retest ได้ขนาดไหนเชียวนะหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งรับไหวไหม ถ้ารับไม่ไหวปิดก่อนนะ ปิดครึ่งหนึ่ง ถือต่อครึ่งหนึ่งก็สนุกดีนะครับ เป็นทางเลือกสำหรับบ่ายนี้เนาะ เอาเป็นว่าแสดงความยินดีกับคนเมื่อเช้านี้ด้วยนะครับ ที่เทรด TFEX นะ และทำกำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับ หลายจุดเลยทีเดียวนะครับคนเทรดหนึ่งสัญญาก็ค่อนข้างจะได้เยอะเลยนะ โอเค แล้วถ้าเกิดมีแผนเด็ดๆอะไรอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทอง บิตคอยน์มีจังหวะอะไรก็จะรีบมาบอกนะครับ ขออนุญาตก่อนจบนะครับ ขออนุญาตแทรกด้วยบิตคอยน์สักเล็กน้อยนะครับอ่าแทรกด้วยบิตคอยน์สักเล็กน้อยนะครับ บิตคอยน์นะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมง ใน time frame หนึ่งชั่วโมงสำหรับคนที่อยากจะซื้อตามนะ แล้วเทรดเก็งกำไรระยะสั้น ต้องระวังการเกิด bearish divergence นะครับ เห็นไหมครับ เกิด bearish divergence แล้วก็ทำทรงมาแล้วนะครับทำทรงมาแล้วนะครับ ลุ้นนะครับ ถ้า break low นี่คือเลิกเลยนะครับ หมายถึงเลิกรอบเล็กนะ เลิกรอบเล็กไม่ให้เลิกเทรดนะ โอเคไหมเลิกรอบเล็ก อ่ะ ก็เตือนกันสั้นๆสำหรับบิตคอยน์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขา break high ตรงนี้ได้ break high ตรงนี้ได้ นี่คือไปต่อยาวๆเลยนะครับ ไม่สนใจไอ้ divergence ตรงนี้ทันทีเลยนะครับ ขอให้สนุกทุกท่านนะครับในโลกการลงทุนทุกคนมีโอกาสเสมอ ขอเพียงแค่เชื่อมั่นและมีความพยายาม ผมหลิวแอดมินเพจเทรดหัวทิ่ม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ถ้าดูใน YouTube กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ